ผู้ชมมาเพื่อเพลิดเพลินกับการแสดงแต่ผู้นำเสนอเริ่มตะโกนด้วยความกลัวอย่างกระทันหัน และบอกให้ทุกคนวิ่งหนีนักแสดงบนเวทีก็ตกใจกลัว และวิ่งหนีไปเสียงของเขาสั่นเครือด้วยความกลัว และความตื่นตระหนกบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงอึกทึก แต่ผู้ชมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง เมื่อเขาเห็นว่าไม่มีใครฟังเขาเขา จึงตัดสินใจวิ่งหนีไปคนเดียวเขาพยายามขอ ความช่วยเหลือจากผู้คน แต่ไม่มีใครเชื่อผู้ชมยังคงจมอยู่กับการแสดงทันใดนั้น ก็มีเสียงระเบิดดังสนั่น และพื้นดินสั่นสะเทือนตอนนี้ ผู้ชมจึงตระหนักถึงอันตรายที่แท้จริง ในเวลาเดียวกันนั้นสิ่งมีชีวิตประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้าผู้คนแข็งทื่อด้วยความกลัว แต่สำหรับบางคนมันสายเกินไปแล้ว มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นที่หนีรอดแต่สิ่งมีชีวิตนั้น ก็จับเธอได้ในไม่ช้า โชคดีที่ผู้หญิงคนนั้นได้วางแผนไว้ล่วงหน้าเธอสวมเสื้อผ้าเหมือนนางแบบ และซ่อนตัวในฝูงชนปีศาจ เดินจากไปแต่ทันใดนั้นมันก็หยุด และหันกลับมามองผู้หญิงคนนั้นกลัว จนขยับตัวไม่ได้เมื่อปีศาจนั้นจากไปในที่สุดผู้หญิงคนนั้นคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่เธอได้ทำผิดพลาดเล็กน้อยเธอทำเหมือนว่าไม่มีอันตรายอีกต่อไป แต่นั่นกลายเป็นความผิดพลาดของเธอ และเป็นความผิดพลาดครั้งสุดท้ายของเธอ